กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้ยังว่างอยู่นะใครสนใจที่อยากจะลงโฆษณากับรายการของเรานะครับเบรกนี้ยังว่างอยู่นะฮะ
ครับ
สนใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้เลยนะ090นะ089 9995ค่ะนะคะ
ครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับนะครับมาในช่วงนี้นะครับมาดูนะฮะคุณเอนะฮะหรือว่าพี่เอศุภชัยเองเตรียมโค่นอั้มพัชราภา
5 นะคะ อุ้ยตาย
วัดเอวสู้จาก 40 นิ้วเหลือ
ค่ะ
28 นิ้วแล้วนะจ๊ะ
ค่ะนะคะ
เอาละฮะหลังจากที่นางเอกสาวซุปเปอร์สตาร์อย่างอั้มพัชราภาเองออกมาวัดช่วงเอวโชว์ว่าตอนนี้เธอเนี่ยเอวอยู่ที่ 23 นิ้ว
ค่ะ
หลังมุ่งมั่นออกกำลังกายมาอย่างต่อเนื่องเพื่อเป้าหมายเอว 22 นิ้วนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดก็ไม่ยอมแพ้จ้ะ
ค่ะ
สำหรับพี่เอศุภชัย
ค่ะ
นะขอขิงน้องอ้ำหน่อยโดยการโพสต์คลิปเอวโชว์ว่าตอนนี้เนี่ยเอวอยู่ที่
ค่ะ
28 นิ้ว
เลิ
ซึ่งลดมาจาก
ศ
40 นิ้วนะครับ
ค่ะ
และอาทิตย์หน้าจะเหลือ 23 นิ้ว
เลิศเอวจะหักแล้วนะคะ
เป็นไงล่ะ และพูดในคลิปว่าคนที่ 23 นิ้วเตรียมตัวไว้เลยจ้ะเพราะจะมีคนโค่นแล้ว
เออ เลิศนะคะ
แต่พี่เอผอมจริง
เออนะคะ
นางผอมลงจริง
ค่ะนะคะ
เขาจะโค่นเขาจะหักเลยจ้ะ
เขาจะโค่นอ้ำนะคะ
โค่นหักยังไงดี
เออนะคะโค่นอั้มพัชราภา
ในประเทศไทยไม่มีใครโค่นได้
เอจะโค่นให้แล้วนะคะ
แต่พี่เอจะโค่นไง
สวยกับอ้ำก็ต้องเอนี่แหละค่ะนะคะ
เดี๋ยวนี้หุ่นไม่ต้องใช้แอปบีบแล้ว
เออนะคะ
เพราะว่าหุ่นสวยแล้วแต่พี่เอยังบอกว่าหน้ายังใช้แอปอยู่
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
เพื่อความน่ารัก
เออเพื่อความงามนะคะเพื่อความเห็นแล้วก็ดูแล้วก็มีความสุขนะคะ
เพื่อความงามเห็นไหมล่ะ ดูดิเขาเหมือนพี่น้องแบบสวยๆแบบเหมือนอะไร
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน ไม่เหมือนไม่เหมือน
เหมือนแฝด
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
แล้วสรุปเหมือนอะไร
เขาก็เป็นผู้จัดการอดีตคนผู้จัดการ
เขาไม่ได้เป็นอดีต
เขาเป็นอดีตผู้จัดการเขาไม่ได้ผู้จัดการอ้ำเป็นอีกคนนึงพี่เอเขาหางานเอเจนซี่ให้
เหรอ เอาเหรอ อ๋อ
เออ
สรุปเขาไม่ได้เป็นผู้จัดการคุณอ้ำแล้ว
เขาไม่ได้เขาหางานเอเจนซี่ให้เอ
อ๋อแต่ว่าคุณอ้ำก็มีผู้จัดการอีกคนนึง
อ เอเขาเด็กในสังกัดเอเขาเยอะเด็กแน่นรวยมีเงินไม่รู้กี่ร้อยล้านอ้าวต่อค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับจากคุณเอศุภชัยไปแล้วนะฮะเราไปดูนี่ดีกว่าครับเจอแล้วครับ viral center หางเครื่องในตำนานนะฮะเชื่อว่าใครที่เล่นแอป
ค่ะ
TikTok เนี่ยต้องเคยเห็นคลิปที่เหล่าแดนเซอร์สาวชุดม่วงไม่เคยเห็นป่ะคลิปเนี่ย
นานมากแล้วนะ คนกลางน่ะมีลูกแล้วแล้วลูกก็เอามาให้ดูแล้วแกก็นั่งดูแล้วแกก็หัวเราะ
เดี๋ยวไปดูคลิปนิดหนึ่งแล้วกันไหนคุณแม่ก็เคยเห็นแล้ว
เอ อ นานมากแล้ว
เอามีคลิปไหม
นี่แหละเออสมัยก่อนไงหางเครื่องไง เหมือนถูกบังคับนะแต่ละคน เหมือนถูกบังคับให้เต้น แล้วเขาอายด้วยแหละเขาใส่กางเกงอย่างนี้มาเต้นไงแล้วก็ใช่ไหมล่ะเออแต่งตัวเซ็กซี่ไง สมัยน่าจะประมาณ2503 20กว่าไหมอ่ะ เหงื่อแก้มดูสิ โอ้โห เหมือนถูกบังคับนะ
เนี่ยแหละฮะล่าสุดหางเครื่องหมอลำในตำนานก็ถูกพูดถึงอีกครั้งหลังจากที่มี TikTok รายหนึ่งชื่อว่าบุ๋มบิ๋ม2242 ครับซึ่งเป็นหลานสาวนะฮะของหนึ่งในแดนเซอร์สาวชุดม่วงก็มาอัปเดตชีวิตปัจจุบันเกี่ยวกับคุณยายของเธอนะฮะ
ค่ะ เห็นไหมล่ะ ยายแล้วใช่ไหมนี่ไงเนี่ยยายแล้ว
โดยคุณยายก็คือสาวผมสั้นที่เต้นเป็น center อยู่ตรงกลางนะที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้
ใช่นั่นน่ะคนนั้นเนี่ย
คุณยายเล่าว่าเคยเป็นหางเครื่องมาก่อนตอนนี้อายุ50กว่าแล้วเต้นไม่ได้แล้วจ้าเพราะลืมไปหมดแล้วจ้า
น่าจะประมาณ 2,500 แต่งหน้า
แล้วคุณยายนะโกรธใครก่อน
ไม่ใช่
เนี่ยอุ้ย
ยายกัน
มันจะเตะตะกร้อนะมันจะเตะตะกร้อ
คือมึงเข้าใจไหมว่ามึง ก็ต้องดูท่าด้วยบางทีมันลืม
<laughs>
มึงเข้าใจมันต้องดูท่าเต้นด้วยเพราะมันลืม
แต่น่ารักนะ เออ
น่าจะประมาณ 2,520 กว่าๆไปปลายแล้วล่ะน่าจะ27
เออ
28 29อ่ะหรือไม่ก็30อ่ะ
อืม อืม
ดูจากทรงการแต่งหน้าดูจากทรงของชุดเชิ้ตแล้วเนี่ย
อืม
สมัยก่อนไงคือสมัยก่อนเขาก็มาเต้นมาจากต่างจังหวัดไงเธอแล้วก็มาเต้นกันแล้วก็
เออ ชอบอ่ะท่าน อันนี้เขาบอกว่าเป็นการอัดโทรทัศน์นะรายการโทรทัศน์ด้วย
ถูกต้องก็มีนักร้องไงหมอลำไงแล้วก็ออกมาเต้นแล้วก็ตอนบ่ายๆไงไม่รู้ว่าช่อง5ช่อง7หรือช่องอะไรนั่นแหละ
เออ
นั่นแหละสมัยก่อนฉันก็ดูอยู่
อืม เอ อชุดแต่ชุดเลิศ
คือเนี่ย
สามเหลี่ยมเวอร์
โอ้สมัยนั้นยังไม่มีศัลยกรรมนะ
อืม
ถ้าสมัยนี้แล้วมึงโอ้ยจมูกเป็นแกนทุกคนเลย
เออ
นะคะก็นี่แหละประมาณ 2,527 28 29 30 ประมาณนี้31
อืม
แค่นี้ ไม่น่าจะเกินไปกว่านี้แล้วล่ะถ้า50 กว่านะ
เออ
คน50 กว่าน่าจะประมาณอายุน่าจะเกิดประมาณนั่นแหละ สมัยสาวๆไงคนต่างจังหวัดไง
อืม อืม
เวลามีหมอลำเขาก็มาสมัครเต้นกันแล้วก็มาออก
เป็นแดนเซอร์หางเครื่อง
เป็นหางเครื่องสมัยก่อนเขาเรียกหางเครื่อง
อืมหางเครื่อง
แล้วก็มาเต้นกันแล้วก็มาเขาเรียกว่ามาอยู่กรุงเทพกันมาอยู่กับเพื่อนกับฝูงกันแล้วก็มาเต้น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 พอ
อืม
หน้าทำนงทำนาก็กลับบ้านต่างจังหวัดสงกรานต์อย่างเงี้ยเขาก็จะกลับต่างจังหวัด
อืม กลับการไป
แล้วพอตอนหลังก็ด้วย อายุนะก็เยอะแล้วนะพอเยอะแล้วเสร็จปั๊บก็จะมีเด็กรุ่นใหม่ๆขึ้นมาเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่ๆมันสวยหมดแล้วหน้าตาสวยหล่อกันไปหมดแล้วอะเต้นเก่งด้วยทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะนี่ก็คือยุคหนึ่งของหางเครื่อง
เยอะ ใช่
เป็นยุค น่าจะเป็นยุคกลางๆนะมันจะมียุคแรกก่อนนะที่เป็นขาวดำแล้วก็ยุคนี้ก็จะเป็นยุคกลางแล้ว
อืม อืม
นะคะ ก็จะ50กว่ากันหมดแล้ว
เออเป็นไงล่ะเหมือนจะเตะตะกร้อ
แล้วจะอยู่กันครบนะทุกคนไหมหรือว่าอยู่กันเฉพาะคุณยายคนนี้
ไม่รู้แต่รู้ว่าคุณยายอยู่
นะคะสมัยก่อนก็จะเรียกประมาณนี้แหละ 2520 ปลายๆอ่ะ 27 28 29อ่ะปี
ครับ เออ
2000 โอมยังไม่รู้อยู่
อย่างองค์เกิด38
โอมยังไม่รู้อยู่ตรงไหนของประเทศไทยอ่ะ
อยู่ตรงไหนของประเทศไทยไม่รู้สิ
ก็มึงยังไม่รู้ไง
ก็ยังไม่ได้เกิด
มึงอาจจะเป็นกระเทยแล้วก็โดนฆ่าตายอยู่แถวพัทยาแล้วก็มาเกิดมาอยู่แถวสุพรรณ
อะไรวะนะ อะไรวะนะ
อ่ะเวลาหมดแล้วค่ะ
ครับนี่เลยค่ะอยากติดต่อโฆษณาในรายการของเรานะฮะ 090-089-9995 เที่ยวสงกรานต์ให้มีความสุขนะจ๊ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ